ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาเข้าสวนทุเรียนอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีแผนที่จะ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ บริเวณโคกทุเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าโคกทุเรียนผมเนี่ยหญ้ารกขนาดไหนนะฮะ ครับอ่ะดูนะฮะ นี่สูงประมาณ คืบกว่าๆเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวดูฮะ ดูหญ้าสิ หนามากเลยนะครับคือ มันเป็นผักบุ้งนะฮะไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่หญ้าแบบ หญ้า ใบเล็กๆครับเป็นหญ้าใบกว้างก็คือพวกผักบุ้งนะครับทั้งหมดเลย นะฮะเขียวขจีเลยไหมฮะสวนผม นะฮะ มันงามก็ต่อเอ่อก็เพราะว่าเมื่อเอ่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่มีฝนนะครับเขาก็จะ ขึ้นได้ไวมากเลยนะครับบริเวณหัวน้ำที่ผมเหวี่ยงออกไปเนี่ยเห็นไหมฮะหัวน้ำที่ผมเหวี่ยงออกไปเนี่ย เขาก็จะงามมากเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีแผนที่จะ พ่นยาฆ่าหญ้านะครับเนี่ยพ่นยาฆ่าหญ้า ทั้งหมดเลยบนโคกเราเนี่ยครับ พ่นได้นะครับพ่นได้สำหรับตัวยาที่ผมเลือกใช้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวยาผมกำลังผสมยาอยู่พอดีเดี๋ยวสะพายบาทแล้วเดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้ นะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราพาไปดู คือตัวยาเนี่ยเป็น ยาชื่อสามัญเป็นชื่อกลูโฟซิเนตนะครับ นะเป็นกลูโฟซิเนตนี่ตัวนี้ฮะ นะฮะ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับ อ่าถ้าที่ผม ได้เข้าไปศึกษาดูเนี่ยก็คือเป็น เป็นตัวยาประเภท อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ เผาไหม้และดูดซึมนะครับเผาไหม้และดูดซึมอยู่ในตัวเดียวกัน นะครับ อ่า เขาบอกว่าอ่าหมายถึงว่า จากจากจากคลิป YouTube นะครับได้หลายท่านได้ทำคลิปไว้นะครับว่ากลูโฟซิเนตแอมโมเนียเนี่ยสามารถ พ่นนะครับบน โคกทุเรียนได้นะครับจริงๆมันก็จะมี อ่าในตระกูลยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันก็จะมีไกลโฟเซตนะครับเป็นยาดูดซึม จะเก่งในประเภทใบแคบนะครับ แล้วก็ จะมีอีกตัวหนึ่งใบกว้างดูดซึมเหมือนกันก็จะเป็นอะไรอะ ทู โฟร์ ดี หรืออะไรเนี่ยแหละที่มันเป็นผงๆนะฮะหมาแดงอะ ชาวบ้านเขาเรียกหมาแดงนะครับก็จะเป็นดูดซึม อ่าสำหรับใบกว้างนะครับแต่ แต่หลายๆท่านครับก็แนะนำให้ใช้เป็น กลูโฟซิเนตนะครับตัวนี้ พอดีปกติแถวแถวบ้านผมว่าไม่ไม่มีขายหรอกไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่า เขาบอกว่าแถวแถวเนี้ยโซนเนี้ยเพิ่งจะเริ่ม เริ่มใช้กันแถวแถวบ้านผมเขาเรียกว่า ยารวมยาฆ่าหญ้าแบบรวม <laughs> ก็คือเหมือนไกลโฟเซตผสมผสมหมาแดงหรือผสมอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแหละที่มันที่เขาแถวนี้เขาฉีดกันอะนะครับเป็นยาผสมยาเผาไอยาฆ่าหญ้าชนิดผสมนะเขาเรียกกันแบบนี้นะแถวนี้แล้วก็ผสม ยาจับใบ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยผมผสมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสะพายขึ้นหลังแล้วเดี๋ยวไปฉีดกันนะครับว่าผมจะฉีดยังไงนะครับ โอเค โอเคครับ อ่าผมก็สะพายเป้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ดูแล้วว่าผมจะฉีดกลูโฟซิเนตนะครับยาฆ่าหญ้า กับผักบุ้งที่โคกทุเรียนยังไงนะฮะ มาดูกันนะครับเดี๋ยวอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมก็ฉีดไปเลยผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ่ายให้ดูไปด้วยกันนะครับไป อ่า ถ้ามีหน้ากากนะผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าการชานพ่นยาฆ่าหญ้าเนี่ยเป็นสารเคมีอันตรายเนาะ ถ้า มีหน้ากาก นะครับมีหน้ากากก็ แนะนำให้ใช้หน้ากากของ สาม เอ็ม นะฮะหน้ากากกันสารเคมีนะแต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้แมสนะครับใช้แมสหรือใช้อะไรก็ได้นะครับที่มัน พอจะกรองได้แล้วเราก็อยู่เหนือลมอยู่เหนือลมนะฮะอยู่เหนือลมเสมอนะ นะครับเนี่ยอ่าตอนนี้ลมลมก็มาทางทางซ้ายมือของผมนะครับ ผมก็จะอยู่ทางเหนือลมเสมอ นะครับลมค่อนข้างแรงนะถ้าลมแรงๆจริงๆอ่ะผมไม่แนะนำให้ฉีดนะครับทีนี้ อ่าเครื่องสะพายเป้ของผมเนี่ยตัวเนี้ย มันจะมีสวิตช์ที่เอาไว้เปิดปั๊มปั๊มยานะฮะแล้วมันก็จะมีวอลลุ่มที่ใช้ในการ ปรับความแรงของยานะครับผมก็จะแนะนำให้เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวอลลุ่มนะครับเลี้ยงวอลลุ่มให้เบาๆแบบนี้นะครับเขาจะได้ไม่ ไม่ฟุ้งเห็นไหมฮะ ใบก็จะมันอย่างนี้เลยนะครับผมก็ฉีดเข้าไปเลยในโคนฉีดได้ครับเนี่ยพ่นเข้าไปเลย โดนได้บ้างนะครับโดนได้ นะครับอย่างเงี้ยฉีดไปเลย ต่ำๆนะครับคือกลูโฟซิเนตเนี่ย พวกยาฆ่าหญ้าส่วนใหญ่ เขาจะมีผลเฉพาะ ที่เป็น พืชสีเขียวนะครับที่เป็นส่วนสีเขียวของพืช นะครับเขาจะไม่ค่อย อมีผลกับ ตัวที่เป็นต้นต้นพืชหรือราก นะครับต้นพืชหรือว่ารากเขาจะไม่ค่อยมีผลนะฮะเนี่ยฉีดแล้วมันก็จะเป็น มันเงาแบบนี้เห็นไหมฮะเปียกโชกแบบนี้เลย นะครับเนี่ยผมก็ฉีดโดนต้น ฉีดโดนต้นบ้างนะครับโดนได้นะครับเนี่ย ซ้ำอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย นะฮะ อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้ฉีดบางๆนะมันมีใบอยู่ชุดหนึ่งที่ที่ไม่โดนนะครับก็ เนี่ยลมแรงๆเงี้ยต้องต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับต้องใช้ ต้องใช้เอ่อ เทคนิคในการพ่นนิดนึงนะครับถ้าเกิดมีลมมาเราก็ ต้องผ่อนยานะครับผ่อนยาพยายามอย่าให้ยาเป็นละอองมากจนเกินไปนะครับเพราะเขาจะปลิว นะครับเขาจะปลิวขึ้นไปโดนใบด้านบนได้นะครับทุเรียนผมมาออกค่อนข้างเหลืองเห็นไหมฮะตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องค่าน้ำค่า อี ซี ของน้ำค่อนข้างสูงมากน้ำในบ่อ ครับน้ำในบ่อเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกครับผมทำคลิปเกริ่นค่า อี ซี ไว้แล้วแล้วตอนนี้ ผมได้มีการเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำกันเปลี่ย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 นแหล่งน้ำในการลดน้ำนะครับผมเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวทำคลิปแยกนะครับ โอเคไปฉีดกันต่อ เมื่อกี้ฉีดบนโคกแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวฉีด ฉีดด้านล่างด้านนอกอีกสักนิดนึง คือมันเยอะมากอะผักบุ้งอะ ตัดไม่ทันจริงๆผักบุ้งอะคือแบบ สิบวันนี่คือ เขางามมากเขางามเร็วมากที่ถ้าได้ฝนนะโอ้โหบอกเลย อ่าเรียบร้อยหนึ่งโคกนะครับ ไปโคกที่สอง นะครับพยายามอยู่เหนือลมไว้นะ พยายามอย่าให้ละอองยามันมันฟุ้งขึ้นไปบน บนใบนะครับ พยายามให้มันฟุ้งขึ้นไป คือเราต้อง อ่า มีเทคนิคการพ่นก็คือปรับ ปรับความแรงของยาเนี่ยให้มัน เบาๆนะครับให้ปั๊มมันเบาๆมันจะได้ไม่เป็นละอองมากจนเกินไปอ่ะนี่เราก็เข้าอยู่ ฝั่งใต้ลมและเวลาเขาปลิวเขาก็จะปลิว ปลิวออกไปที่อื่นนะครับไม่ปลิวอยู่ในต้นทุเรียน นะครับ ค่อนข้างรกนะครับใส่บูทนะฮะใส่บูท ใส่กางเกงขายาวเสื้อขายาวนะครับ เป็นไปได้ใส่หน้ากาก สาม เอ็ม และแว่นตาด้วยนะครับ ถ้าฉีดเยอะนะครับ อ่าเลาะ ฉีดรอบๆโคกอีกรอบนึง ตัดให้เป็นกลมๆเลยนะครับ อ่า จบไปโคกนึงลงมาพอดีเลยเห็นไหมครับ <laughs> ยาวๆเลยนะ นะครับ เนี่ยใบเหลืองแบบนี้เลยเห็นไหมฮะทุเรียนเนี่ยเหมือนมีอาการขาดน้ำตลอดเวลา น่าจะมาจากค่าน้ำ มาพ่นต่อ ลองไปศึกษาดูนะครับเออถ้าเกิดว่าใครยังไม่เชื่อผมนะก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าเอ่อกลูโฟซิเนตเนี่ยสามารถ พ่นในสวนทุเรียนได้ไหมนะครับลองไปศึกษาดู นะครับ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยพ่นได้นะครับพ่นได้ผมมาลองศึกษาจริงๆผมเคยพ่นพ่นพ่นอยู่แหละใช้ไกลโฟเซตนะครับตอนนั้นมันหญ้ามันเยอะ หญ้าอีกประเภทหนึ่งอะ หญ้าชนิดเอ่อ ใบแคบเยอะ แต่ตอนนี้มันเป็น ใบกว้างนะครับผมก็เลยมันใบกว้างด้วยผสมกันไปนะครับผมก็เลยต้องเลือกเป็นกลูโฟซิเนต นะฮะ เอาเสียงดัง อ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็ฉีดหมดไปเอ่อ ยี่สิบลิตรละนะครับหนึ่งเป้สะพาย นะครับก็หนึ่งเป้เนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ สิบสี่โคกนะครับสิบสี่โคกแล้วก็ ฉีดที่พื้นด้วยนะครับเล็กสักนิดนึงนะครับสักห้าตารางเมตรได้นะครับ สิบสี่โคกเลยใช้ประมาณใช้ยาประมาณสิบห้าลิตรได้นะครับสิบห้าลิตรนะครับก็ผสมในอัตรา สองร้อยซีซีนะครับต่อน้ำ เอ่อสิบแปดลิตรนะครับหนึ่งเป้หนึ่งเป้สปายนะของผมมันประมาณสิบแปดลิตรนะครับ ก็ ฉีดพ่นไปนะครับฉีดพ่นไปแล้วก็ระวังนะครับพยายามอย่าให้มัน ตีขึ้นไปโดนใบเท่านั้นเองนะครับพยายามให้ให้โดนแต่ตัวใบหญ้านะครับแล้วก็ปรับวอลลุ่มของเครื่องพ่นยา นะครับให้มี ให้มีอ่า ความแรงที่เหมาะสมนะครับ ไม่ฟุ้งจนเกินไป นะฮะ เมื่อกี้ผมจะเสริม ไม่ใช่เสริมอาจจะแบบ อาจจะ มีบางท่านนะครับที่เห็นต่างนะครับว่า ในสวนทุเรียนของเราเนี่ย ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้นะครับจริงๆผมก็พ่นทุกปีนะครับปีละครั้งสองครั้งนะครับในช่วงเข้าฤดูฝน นะครับ ทีนี้ อย่างบางคนอาจจะเคยเคยใช้พวกไกลโฟเซตไกลโฟเซตก็ใช้ได้ใช้ได้ดีด้วยนะครับแต่ว่า ของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นพืชใบกว้างทั้งหมดนะครับ ตอนแรกกะว่าจะใช้ไอตัว ทู โฟร์ ดี นะครับหมาแดงที่เป็นผงนะครับมาผสม นะครับแต่ทีนี้ ไปได้ตัวกลูโฟซิกลูโฟซิเนตมาด้วยนะครับก็เท่าที่ทราบมาก็คือพ่นได้เช่นกันนะครับกลูโฟซิเนตนะครับแล้วตายตายทุกอย่างนะครับเป็น แล้วก็เป็นยาประเภทดูดซึมทั้งใบกว้างใบแคบแล้วก็ มีเผาไหม้ผสมด้วยนะครับเท่าที่ผมศึกษานะถ้าถ้าเกิด ไม่ถูกต้องยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่กับสารเคมีพวกเหล่านี้ด้วยกันเช่นกันนะครับ ไม่เคยใช้หรอกครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่พ่อนะครับใช้ในนาข้าวแต่พ่อเขาก็จะรู้จักแค่ในชื่อของยี่ห้อนะครับไม่ได้ไม่ได้รู้ถึงตัวชื่อสามัญนะครับ ส่วนใหญ่เราก็พูดตามภาษาของชาวสวนทุเรียนก็คือชื่อสามัญเป็นหลักนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพ่นที่พื้นก่อนผมก็จะพ่นหมดเลยนะครับเพราะว่าหญ้าที่มีเนี่ยเป็นผักบุ้งสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเห็นเป็นผักบุ้งหมดเลยนะครับผักบุ้งตรงไหนได้น้ำก็จะใบใหญ่มากเลยผักบุ้งนะครับเก็บให้ปลากินได้ <laughs> นะครับผมก็ตัดให้ปลากินตลอดนะฮะ แต่ ในเมื่อ เข้าหน้าฝนเนี่ยสวนมันจะเริ่มรกเราตัดไม่ไหวเราไม่มีเวลาตัดนะครับผมเข้าสวนสัปดาห์ครั้งเดียวนะฮะเราไม่มีเวลาตัดเราเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ส่วนยาฆ่าแมลงเนี่ยยาฆ่าหญ้าโทษทียาฆ่าหญ้าเนี่ย จะบอกนิดนึงนะฮะสำหรับท่านที่อยากลองใช้อยากจะเปิดใจแต่ก็ไม่กล้านะครับต้องบอกหลักการก่อนหลักการของยาฆ่าหญ้าคือ เขาจะไปเข้าทำลายเวลาเราฉีดไปเนี่ยเขาจะเข้าไปทำลายพวกคลอโรฟิลล์พวกเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับทำให้พืชเนี่ยทำให้หญ้าเนี่ยเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้สร้างอาหารไม่ได้เขาก็ต้องตายในที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไกลโฟเซตเนี่ยเขาจะตายภายในสามวันเจ็ดวันสาม เจ็ดอ่าสาม ห้าวัน สามถึงห้าวันเนี่ยจะเริ่มเหลืองนะครับแล้วก็ตายสนิทจริงๆก็คือประมาณสิบวันไปแล้วเขาจะ ยืนต้นเหลืองตายแบบนั้นนะครับก็คือเขาจะขาดอาหารตายไปเองนะครับแล้วพอเวลาที่เขาลงดินเนี่ย เอ่อเขาก็จะสลายตัวทันที นะครับ เขาจะมีเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ สารสารที่ตกค้างในดินน้อยมากๆนะครับเพราะว่า เขาเขาหลักการทำงานของเขาคือการทำลาย ส่วนของพืชที่เป็นสีเขียวเท่านั้นนะฮะ ส่วนกลูโฟซิเนตเนี่ยก็คือเป็นส่วนผสมของ ไกลโฟเซตกับ กับอะไรสักตัวหนึ่งนี่แหละผมผมจำชื่อไม่ได้เขาก็หลักการทำงานคล้ายๆกันนะครับผมก็จึงไม่ไม่ไม่กลัวแต่ผมเคยเคยใช้กลูโฟซิเนตครั้งแรกนะปกติผมจะใช้ไกลโฟเซตเท่านั้นนะครับ อ่า ก็ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ว่าพ่นไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องอ่าพ่นแล้วทุเรียนจะงามไหมอันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าการที่ปล่อยหญ้ารกบนบนโคกทุเรียนเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นข้อเดียวเอ่อเป็นข้อหนึ่งในทฤษฎีของการปลูกทุเรียนเท่านั้นเองนะครับทำให้ การการกำจัดวัชพืชครับก็จะมีทั้งพ่นแล้วก็ตัดนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ยังมองว่าการพ่นหญ้าสักปีละครั้งสองครั้งเนี่ย เวลาที่หญ้าเขาตายไปแล้วนะครับหญ้าเวลาหญ้าเขาตายไปไปแล้วเนี่ยรากหญ้าที่อยู่ในดินเนี่ย เวลาที่เขาตายเนี่ยมันก็จะเป็นโพรงอากาศให้กับโคกด้วยนะครับ แล้วโคกของผมเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ย พื้นล่างจริงๆคือดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ดินเหนียวดินท้องนานะครับ ก็จะได้ประโยชน์จากตัวรากหญ้าที่เขาตายไปนะครับ แล้วก็รากทุเรียนของเราก็จะได้อาศัยช่องว่างอากาศช่องว่างของเศษหญ้าที่ตายในดินเนี่ย เป็นในการเดินรากด้วยนะครับ อันนี้คือคือคือความคิดของผมเองนะฮะมันไม่ได้มีทฤษฎีอะไรอยู่ในอยู่ในในกรมวิชาการอยู่แล้ว เพียงแค่ผมนึกว่ารากมันแทรกตัวอยู่ในดินรากหญ้าเนี่ยแทรกตัวอยู่ในดินพอรากหญ้ามันตายดินก็จะเกิดช่องว่างถูกไหมฮะอ่าสักปีละครั้งสองครั้งพ่นแค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ได้พ่นแบบทุกเดือนนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปพ่นพื้นสวนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กันไว้นะครับ ตอนนี้ก็ สามพัน กว่าแล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำให้เพจนี้นะครับ เพจเล็กๆของผมนะฮะก็ได้มีโอกาสมีผู้ติดตามถึงหลักพันนะครับ หลักพันนะฮะก็ผมก็จะทำสวนทดลองปลูกทุเรียนไปด้วย แล้วก็อยากจะทำคลิปถ่ายทอดนะครับ ไม่ได้เป็นแบบเชิงวิชาการอะไรมากมายนะครับ เราทำยังไงผลเป็นยังไงก็อย่างนั้นทุเรียนสวยไม่สวยก็ตามที่เห็นครับ ส่วนใหญ่ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับ ที่สวยก็พอมีบ้างที่ไม่สวยก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็เพราะว่าดินที่มันไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีปัญหาเรื่องค่าน้ำค่า อี ซี ของน้ำที่สูงมากๆนะครับ ก็มีผลทำให้ทุเรียนเนี่ยใบกรอบอาการทุเรียนก็คือ เวลาที่รดน้ำไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนขาดน้ำอยู่ตลอด ยิ่งรดน้ำยิ่งขาดน้ำยิ่งเติมปุ๋ยยิ่งรู้สึกว่าทุเรียนขาดน้ำเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวมาเล่าทางคลิปต่างหากโอเค วันเสาร์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ